สุทัตตะ หรืออนาถบิณฑิกะ สุทัตตะ หรืออนาถบิณฑิกะ วัดเชตวัน วัดเชตวัน ภัททิยนคร ภัททิยนคร นางวิสาขา นางวิสาขา วันนี้ขอเสนอสื่อธรรมมือเพื่อน้อง ตอน เสด็จโปรดเศรษฐี ในเมืองสาวัตถีมีคหบดีชื่อสุทัตตะ คนทั่วไปเรียกอนาถบิณฑิกะ หมายถึงผู้มีก้อนข้าวเพื่อคนอนาถา เพราะท่านใจบุญให้ทานแก่คนยากจนโดยไม่จำกัด ได้ทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าเสด็จไปเผยแผ่ศาสนาที่สาวัตถี จ่ายทรัพย์จำนวนมหาศาลเพื่อเป็นค่าที่ดิน อันเป็นอุทยานของเจ้าเชตกุมาร และค่าก่อสร้างในด้านต่างๆ เป็นอารามที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับจำพรรษา ในช่วงพรรษาถึง สิบเก้า พรรษาด้วยกัน ทำให้พระสูตรเป็นอันมากเกิดขึ้นที่พระอารามแห่งนี้ณเมืองภัททิยนคร อยู่ในแคว้นอังคะ มีเศรษฐีใหญ่ ชื่อท่านเมนทกะเศรษฐี มีภรรยาชื่อนางจันทวดี มีบุตรสาวชื่อนางวิสาขาเป็นผู้มีบุญ พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพระญาณ ทรงเห็นว่าคนเหล่านี้ปรากฏขึ้นในข่ายพระญาณ พระองค์จึงเสด็จไปสู่ภัททิยนคร พอข่าวรู้ไปถึงท่านเมนทกะเศรษฐี จึงสั่งให้นางวิสาขาซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุเพียงเจ็ดขวบเป็นหัวหน้าในการเตรียมการต้อนรับเสด็จพระพุทธองค์และพระสงฆ์พุทธบริวาร นางวิสาขาเป็นเด็กฉลาดมาก สามารถบริหารจัดการการรับเสด็จพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ ไปจนถึงที่พักและภัตตาหาร ดูแลด้านต่างๆเรียบร้อยสวยงาม พระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องทานศีลและโทษของกาม พร้อมทั้งอานิสงส์ในการออกจากกาม แล้วจบด้วยเรื่องอริยสัจสี่ จึงกระทั่งนางวิสาขาพร้อมด้วยครอบครัวทั้งห้าท่าน ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบัน ต่อมาครอบครัวนางวิสาขาได้มีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เป็นผู้อุปถัมภ์สำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นบุคคลและครอบครัวตัวอย่างในการสร้างสรรค์พัฒนาจิตของตน และคนที่เกี่ยวข้องให้ได้รับประโยชน์จากศาสนธรรม ต่อมาไม่นานพระเจ้าปเสนทิโกศล กษัตริย์แห่งแคว้นโกศลเมืองสาวัตถี ได้ทราบเกียรติคุณของพระพุทธเจ้า ได้เสด็จมาเฝ้าพระพุทธเจ้า และได้สนทนาเป็นครั้งแรก พระองค์อยากจะทดสอบพระพุทธเจ้า จึงสั่งให้ข้าราชบริพารของท่านปลอมเป็นนักบวช และให้ไปอยู่กับเหล่าสาวกของพระพุทธองค์ เมื่อทรงเสด็จมาพบพระพุทธเจ้า ทรงยกพระหัตถ์ไหว้ต่อพระพักตร์พระพุทธเจ้า พระเจ้าปเสนทิโกศลได้มองไปยังนักบวชปลอม และกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า สาวกท่านเหล่านี้คงเป็นพระอรหันต์คนใดคนหนึ่งในโลกเป็นแน่ พระพุทธเจ้ารับสั่งว่า มหาบพิตร การจะตัดสินอะไรได้ไม่ง่ายนัก เพราะจะรู้ว่าใครมีศีลหรือไม่ ต้องอาศัยการอยู่ร่วมกัน และอยู่ร่วมกันนานๆ ต้องสังเกตพิจารณาจึงรู้ ถ้าไม่สังเกตพิจารณา ก็จะไม่รู้ จะต้องสังเกตพินิจพิจารณาจึงรู้ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่ง และยอมรับว่าคนเหล่านั้นเป็นจารชนของพระองค์เอง พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงศรัทธาเลื่อมใส ประกาศตนเป็นอุบาสกคอยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเรื่อยมา และเมื่อมาถึงบั้นปลายชีวิต พระเจ้าปเสนทิโกศลใกล้จะทิวงคต พระองค์เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้ายังวิหารซึ่งปิดประตูอยู่ พระองค์ค่อยๆเข้าไปสู่ระเบียง ทรงกระแอมแล้วเคาะบานประตู พระผู้มีพระภาคทรงเปิดประตู แล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลได้หมอบลงที่พระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเศียรเกล้า ทรงจุมพิตพระบาทพระผู้มีพระภาคด้วยพระโอษฐ์ ทรงนวดฟั่นฝ่าพระบาทด้วยพระหัตถ์ ประกาศนามของพระองค์สรรเสริญพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ดูกรมหาบพิตร ทรงเห็นประโยชน์อะไรจึงทรงแสดงความเคารพอย่างยิ่งในสรีระนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าสิบอย่างได้แก่ หนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสรู้โดยชอบ พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว พระสงฆ์สาวกเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว สอง ทรงทำให้ภิกษุทั้งหลายพร้อมเพรียงไม่วิวาทกันเข้ากันได้ดี สาม ทรงทำให้ภิกษุทั้งหลายบรรลุคุณพิเศษอันโอฬาร สี่ ทรงทำให้พระสาวกคอยเตือนกันให้อยู่ในวินัย แสดงว่าทรงฝึกหัดบริษัทได้ดี โดยไม่ต้องใช้อาชญาและสัตรา ห้า ทรงตอบปัญหาบัณฑิตจนยอมเป็นสาวก หก ทรงตอบปัญหาผู้เป็นกษัตริย์จนยอมเป็นสาวก เจ็ด ทรงตอบปัญหาสมณพราหมณ์จนยอมเป็นสาวก แปด ทรงตอบปัญหาคฤหบดีจนยอมเป็นสาวก เก้า แม้แต่ช่างที่พระองค์ทรงดูแลเลี้ยงดูแต่เล็ก ยังไม่เคารพกระหม่อมเลย แต่กลับเคารพพระพุทธองค์อย่างยิ่งมากกว่า สิบ พระพุทธองค์ก็เป็นเชื้อสายกษัตริย์เหมือนกัน มีอายุแปดสิบใกล้เคียงกัน และเป็นชาวโกศลเหมือนกัน หลังจากนั้นเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จทิวงคตไปแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภาษิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า ธรรมเจดีสูตร ทรงถือว่ามีประโยชน์และเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ทรงสอนให้ภิกษุทั้งหลายเล่าเรียนทรงจำไว้น้องๆหนูๆควรรู้ไว้ เมื่อเราทำความดีแล้ว ความดีของเราย่อมทำให้ผู้อื่นเลื่อมใสศรัทธา และทำให้เราเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่นได้คำศัพท์ที่ควรรู้ ภัตตาหาร อาหารสำหรับภิกษุสามเณร ข่ายพระญาณ ญาณหยั่งรู้ที่ใช้ตรวจดูสัตว์โลก ข้าราชบริพาร ลูกน้องบริวารหรือข้าหลวง ทายิกา หญิงผู้ถวายจตุปัจจัยแก่ภิกษุสามเณร